แล้วไอ้ใหญ่มันจะมาที่นี่ทำไมฮะจ่า
มันเป็นคนเล่นของยังไงมันต้องมาอยู่แล้ว แบบนี้ มีคนให้มา
อะไรเนี่ยฮะจ่า
โอ้ เยี่ยม